วันนี้พาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวไทย อาอยู่ในกลางเมืองเลยนะ ฝนตกค่ะ หลังจากทำงานก็เลยเหนื่อยนะคะ ไม่ได้ทำกับข้าวก็ไปซาวน่านิดหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่นะคะ ถึงแล้ว Noodle Station นะคะ เจ้าของเป็นคนไทยนะคะ เปิดมาหลายปีแล้วแหละนะ ของเขาจะมีสองสาขานะ อีกสาขาหนึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ทางทางบ้านที่ลีน่าอยู่นะ แต่ออกไปอีกนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างนอกนะจ๊ะ ช่วงโควิดก็จะปิดสองทุ่มนะคะ ปกติสี่ทุ่ม ลีน่าสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ พิเศษเนื้อกับผักรวมแล้ว สามพันสองร้อยยี่สิบ ครอนจ้ะ ก็ประมาณ แปดร้อยสี่สิบ บาทบ้านเรานะคะ โอเค ได้แล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะปรุงปรุงพื้นฐานมาให้เรา พริกหนึ่งช้อน อันนี้มาตรฐานนะ อ่า แล้วก็กระเทียมหนึ่งช้อน อ่า ส้มน้ำส้มสายชูใส่ให้หนึ่งช้อน น้ำปลาซิดๆหน่อยนะ อันนี้คือมาตรฐานที่เขาจะปรุงมาให้เลย แต่ถ้าใครชอบรสชาติอะไรยังไงอ่ะ เราก็มาปรุงเพิ่มเองที่โต๊ะ แต่ถ้ากินกลับบ้านเขาก็จะมีห่อกลับบ้าน เราเขาก็จะถามว่ากินเผ็ดมากน้อยแค่ไหน แล้วเขาก็จะไม่ใส่พริกให้ก็ได้หรือใส่นะคะ ตอนนี้เราก็มาปรุงเพิ่มนะคะ เพราะเราสไตล์คนไทยใช่ไหม เพื่อนๆก็รู้กันนะ คนไทยมันต้องกินแบบจัดจ้าน ก็ใส่น้ำปลานิดหน่อย ใส่ถั่วป่นลงไป โอเค ใส่ถั่วเสร็จแล้วเราก็มาใส่พริกป่นนะคะ พริกป่นก็ใส่สองช้อน กลัวไม่เผ็ดค่ะ กลัวไม่เผ็ดนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นกระเทียมเจียวก็ใส่เข้าไปอีก ลองดูมันจะอร่อยไหมนะคะ ใส่เยอะไปลีน่าว่า <laughs> มันเลยมันๆหน่อย กระเทียมเจียวก็จะเป็นแบบ ไม่มี เปลือกนะ มีแต่กระเทียมทั้งนั้นเลยล้วนๆนะคะที่นี่ อ่ะ เสร็จแล้วก็คนเลยนะคะ น้ำซุปเขาอ่ะ ก็เขาจะทำต้ม เอ่อ เป็นน้ำซุปสี สีน้ำข้นน่ะ เหมือนกับน้ำก๋วยจั๊บอ่ะ ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่อ่ะนะ เอ่อ เขาต้มไว้แล้วนะคะ เหมือนก๋วย เหมือนก๋วยเตี๋ยวเป็ดอ่ะนะคะ เสร็จแล้วเขาก็โตตุ๋น ตุ๋นไก่ไว้ ตุ๋นเนื้อวัวไว้ อ่า ลวกเส้นไว้ เตรียมผักเอามาไว้ลวกอย่างเงี้ย แค่นั้นแหละนะคะ คือทำให้มันง่ายต่อการทำไม่เหมือนที่บ้านเรานะ อ่า ที่นี่เขาจ้างคนเขาก็จะบอกว่าต้องใส่หยิบเส้นแค่กำมือนึงก็คือนิดเดียวนั่นแหละไม่ถึงเยอะหรอก อ่า ผักนิดหน่อยอะไรเงี้ย คือถ้าเพิ่มก็แค่นี้นะ คือเขาก็จะปริมาณลิมิตไว้แล้วอะนะคะ อ้าว ชิมแล้วเป็นไงลีน่า โอเคก็พอผ่านอยู่นะคะ ของลีน่าก็แอบใส่น้ำตาลเพิ่ม เพราะว่าอยู่ในเขาอยู่เคาน์เตอร์เขามีให้อยู่น้ำตาลสำหรับคนที่อยากใส่ แต่เขาจะไม่มาว่างไม่วางไว้ที่โต๊ะนี้ เพราะว่าเวลาสาธารณสุขมาตรวจยังไงนะคะ มันจะผิดหลักการไม่ ไม่ ไม่ให้มีน้ำตาลนะคะ <laughs> สุขเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ ก็ได้ก็โอเคค่ะ รสชาติเผ็ดดี เพราะเราก็ปรุงเองอะเนาะ ตามใจเราเราชอบแบบไหนนะคะ ลีน่ามากินตั้งแต่ราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ราคาปกตินะ ครอน จนมาปีนี้ก็ขึ้นมาทุกปีแหละ ขึ้นมาเรื่อยๆ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ อะ คิดดูว่าถ้วยธรรมดานะ เนี่ย ถ้วยธรรมดาเกือบ ห้าร้อย บาทบ้านเราอะ คุณคิดดู ถ้วยเท่ากับ ถ้วยใหญ่พิเศษบ้านเราอะ เออ นั่นแหละ ตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าอืดๆแหละนะคะ กินช้าลงนะจ๊ะ อันนี้บรรยากาศข้างในนะ ก่อนหน้านี้จะกว้างกว่านี้นะ แล้วเขาก็ทำตรงนี้ออกมา เพราะว่าข้างบนเป็นเกสต์เฮาส์ ก็หมดแล้วนะคะ หมดแล้วก็เหลือแต่น้ำ มันไม่ซดหมด น้ำไม่ชอบเยอะนะคะ ก็กินแต่เนื้อกับตอนเส้นนิดนึง เส้นก็เป็นเส้นเล็กนะ ไม่มีเส้นอย่างอื่นนะคะ เส้นเล็กก็คือลวกไว้แล้วอย่างเดียว ห้ามไม่มีสั่งเส้นนู้นเส้นนี้นะ คือเส้นเดียวจบเลยขายง่ายนะคะ นี่แหละ แต่มันเป็นสูตรของคนไทยนะคะ เจ้าของก็คนไทย เปิดมาหลายปีแล้วแหละนะคะ ที่ลีน่ามาจนถึงนี่ก็เกือบสิบปีแล้วใช่ไหม แล้วก็เปิดมาก่อนหน้านี้อีกก็คงหลายปีอยู่หรอกนะจ๊ะ ก็โอเคนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย